ชนวนสงครามที่จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาระเบิดศึกกันระหว่างไทยกับกัมพูชาคือ ทหารเขมรลอบกัดแหกกฎสงครามวางทุ่นระเบิดทำทหารไทยขาขาด เป็นระเบิดใหม่แกะกล่องไม่ใช่แค่พบจุดเดียวที่ห้วยตามะเลจังหวัดศรีสะเกษแต่พบเกลื่อนกว่า 30 จุด เป็นการจงใจลุกล้ำอธิปไตยไทยเข้ามาด้วยการตัดรั้วลวดหนามเข้ามาเป็นกิโล มิหนำซ้ำยังแถสีข้างถลอกว่าไทยวางทุ่นเองและทหารไทยเหยียบเองชนวนระเบิดสงครามลูกถัดมาคือฝ่ายทหารเขมรเปิดฉากยิงก่อนสาดกระสุนใส่ทหารไทย 30 นัดกะล่อหมดเม็ก แต่ทหารไทยยิงโต้สวนเข้าทางทหารเขมรจัดฉากอ้างว่าพลเมืองผู้บริสุทธิ์กัมพูชาเสียชีวิตและบาดเจ็บด้วยคมกระสุนทหารไทยนำประเด็นไปขยี้ขยายต่อ แต่ปรากฏว่าเป็นการถูกจับโป๊ะพบพิรุธนั่นคือผู้อำนวยการโรงพยาบาลกัมพูชาสารภาพเองว่าบาดเจ็บแค่ 3 คนไม่มีคนเสียชีวิตและไม่ถึง 4 ชั่วโมงหลังจากนั้นที่มีการอ้างกันว่าตายด้วยคมกระสุนทหารไทย ไม่เก็บศพแต่พาศพไปเผาทันที ไม่รอให้คณะสังเกตการณ์ชั่วคราวจากนานาประเทศหรือ AOT หรือแม้แต่การจัดตั้งคณะกรรมการกลางที่มีสหประชาชาติหรือ UN ที่ผู้นำกัมพูชาฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโกหกคำโตว่า ทหารไทยยิงพลเรือนเขมรกะจะนำศพไปประจานไทยในเวทีโลกมีอันต้องฝันสลายไป เหตุการณ์เล่นละครตบตาเกิดขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วด้วยการเอาชีวิตคนบริสุทธิ์พลเมืองตัวเองมาเป็นโล่รับคมกระสุนทหารไทยแลกกับศพเพื่อไปประจานไทยในเวทีโลก แต่ที่น่าเป็นห่วงคือท่าทีเอียงข้างกระเทเล่ของอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่อยากเป็นฮีโร่สันติภาพแต่ดันเลือกข้างผิด เพราะสื่อมาเลเซียตีข่าวว่ามาเลเซียเชื่อว่ากับระเบิดของทหารเขมรที่ลอบบึมขาทหารไทยเป็นระเบิดเก่ายุคสงครามเขมรแดง ไม่ใช่ระเบิดใหม่แกะกล่องในคลังแสงของกัมพูชา ดังนั้นหากมาเลเซียมีท่าทีเชื่อฝ่ายกัมพูชาเพียงฝ่ายเดียวตาชั่งยุติธรรมย่อมเอียง แล้วจะยกหูโทรหาอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีไทย เพื่อมาร่วมวงเจรจาอย่าศึกจรดปากกาข้อตกลงสันติภาพฉบับใหม่คงมาถึงทางตันเป็นแน่ แต่นายอันวามั่นใจว่าจะกล่อมนายกไทยและฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้สำเร็จ สัญญาณรบกันแน่นั่นคือคณะผู้สังเกตการณ์นานาประเทศหรือ AOT ตบเท้าลงพื้นที่ฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชาปะทะกันโดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดก่อน รบกันจริงรอบนี้ไทย กองทัพไทยปรับกลศึกด้วยการใช้ฝูงโดรนถล่มบัญชาการรบจากระยะไกลไม่ต้องสูญเสียกำลังพลที่เป็นมนุษย์แต่ฝูงโดรนไปเสี่ยงตายแทนนั่นคือฝูงโดรนที่โจมตีเป็นฝูง ตัวอย่างเช่นสงครามรัสเซียยูเครนยูเครนใช้ฝูงโดรนโจมตีรัสเซียอย่างต่อเนื่องโดยมีการส่งโดรนกว่า100 ลำเข้าโจมตีในหลายพื้นที่ของรัสเซียรวมถึงกรุงมอสโก ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายและส่งผลกระทบต่อการคมนาคมเช่นสนามบินการโจมตีนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโดรนที่มีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงยิ่งได้เห็นงานโชว์อาวุธที่กองทัพไทยเป็นเจ้าภาพงานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาวุธมหาประลัยอากาศยานไร้คนขับหรือ AOV หลายลำที่ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเพื่อทำการภารกิจที่ซับซ้อนและหลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอาศัยการสื่อสารและประสานงานกันอย่างอัตโนมัติการทำงานจะคล้ายคลึงกับพฤติกรรมธรรมชาติของฝูงนกหรือฝูงปลามีการประยุกต์ใช้ได้หลากด้านไปจนถึงการทหารอาวุธสังหารไฮเทคในโลกสมัยปัจจุบันไม่ได้มีแค่เครื่องยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่ใช้ยิงระยะไกลหรือระยะใกล้อีกต่อไปแล้วก่อนจะล้ำยุคก้าวเข้าสู่สงครามอวกาศและความมั่นคงทางอวกาศยังมีการใช้โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับรูปร่างคล้ายกับเครื่องบินขนาดเล็กสามารถขึ้นลงได้ในแนวตั้งได้อย่างเดิมใช้งานทางการทหารต่อมาได้พัฒนามาใช้ในรูปแบบต่างๆเช่นการนำโดรนมาติดกล้องเพื่อถ่ายภาพมุมสูง ตรวจสภาพจราจรเก็บข้อมูลภูมิศาสตร์และอื่นๆโดรนกลายเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการอากาศยานมีการคาดการณ์กันว่าโดรนอาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการรบพุ่งทางอากาศเนื่องจากสามารถลดความสูญเสียของกำลังพลควบคุมระยะไกลและตั้งค่าระบบให้เคลื่อนอัตโนมัติได้แม้โดรนจะมีข้อได้เปรียบในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนโดยไม่ต้องให้เสี่ยงอันตรายหรือตายฟรี รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทุ่นแรงการโจมตีทางอากาศแต่การใช้โดรนยังจำเป็นต้องประสานงานร่วมกับอัตรากำลังพลทางทหารอยู่เสมอ ชำแหละเทคโนโลยีการใช้โดรนไม่ได้มุ่งเน้นการป้องกันการโจมตีทางอากาศแต่มีการใช้โดรนเพื่อต้องการสืบข่าวหรือลวงความลับจากฝ่ายตรงข้ามหรือใช้โดรนเป็นนกต่อเพื่อยั่วยุข้าศึกให้งัดเทคโนโลยีอุปกรณ์การทหารตอบโต้ระดับสูงมาใช้ซึ่งวิธีการนี้เป็นเพียงการใช้โดรนในฐานะเครื่องมือเชิงกลยุทธ์มากกว่าเป็นยุทธภัณฑ์นี่อาจเป็นกลศึกใหม่ที่กองทัพไทยมาใช้กำราบกองทัพกัมพูชาให้หายเป็นภัยคุกคามไทยเสียที
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ